The last thing I do. Oh, that smell again. Oh my God. Here I come. I'm coming in.
สวัสดีคอหนังสยองขวัญทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ TEDDY TV พาสปอยหนังสั้นเรื่อง THIRSTY เป็นหนังปี สองพันสิบเก้า กับเรื่องราวของยุงลายที่ตกหลุมรักผู้ชายคนหนึ่ง หลังจากที่เธอได้ลิ้มรสเลือดที่หำของเขา จึงก่อเกิดเป็นความรู้สึกโหยหา กลายเป็นความใกล้ชิดนำไปสู่ความรักโรแมนติกและแรงปรารถนาของแมลงที่รู้สึกอยากลองเป็นมนุษย์ดูสักครั้ง เปิดเรื่องมาที่เจอัลลิจับได้ว่าเมียตัวเองมีชู้ จึงตัดสินใจเด็ดขาดว่าชาตินี้อย่าได้เจอกันอีกเลย แม้ว่าคอเดลจะพยายามเหนี่ยวรั้งคนรักเอาไว้ แต่ก็ไม่สามารถขัดขืนคนที่หัวใจชอกช้ำได้ เขาเดินออกมาด้วยความเศร้าสลด โดยหารู้ไม่ว่ามียุงเพศเมียตัวหนึ่ง สัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดภายในใจของอลิสราวกับไฟที่ซ่องสุม เธอพูดในขณะที่ตัวเองโบยบินอยู่ในอากาศ แม่ฉันเคยบอกว่ามันคุ้มค่าที่จะใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อค้นหาใครสักคน บางครั้งฉันหวังจะได้คำตอบที่แน่ชัดว่าแม่หมายถึงอะไร แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าคำตอบนั้นก็คือคุณยังไงล่ะอลิสเธอเห็นเขา เธอต้องการเขา แต่จะได้รับความสนใจจากชายตรงหน้าได้ยังไง ในเมื่อเขาไม่เคยมองเห็นเธอเลย แล้วภาพก็ตัดมาที่อลิสกำลังเล่นบาสเกตบอลกับกลุ่มเพื่อน เพื่อลดอาการฟุ้งซ่านถึงแฟนเก่า ท่ามกลางยุงหวังดีที่ยังวนเวียนอยู่รอบๆชีวิตของอลิสฉันตัดสินใจลาจากครอบครัวมา เพื่อค้นหาสิ่งที่แม่พร่ำสอน แม่บอกว่าถึงตัวเราจะเล็กกว่าพวกมนุษย์แต่จริงๆแล้ว เราก็พิเศษไม่ต่างกัน ดูเหมือนว่าชายหนุ่มจะไม่ได้ยินในสิ่งที่แมลงพูดแม้แต่น้อย กลับหงุดหงิดให้กับความรู้สึกที่ยังคงเจ็บปวด เขาไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข แม้กระทั่งได้เล่นกีฬาที่ตัวเองรักก็ยังไม่รู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาเลยอลิสปลีกตัวจากกลุ่มเพื่อน เรื่องราวในอดีตยังคงฝังอยู่ในใจจนกลายเป็นแผลเป็น คอเดลไม่น่าทำกับเขาแบบนี้ มันทำให้อลิสรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าจนไม่อยากมีชีวิตอยู่ ต่างกับยุงที่บินตามเข้าไป กลับรู้สึกว่าชายตรงหน้า มีค่าสำหรับเธอมาก กลิ่นเหงื่อของเขาหอมเย้ายวนใจเหลือเกิน นี่มันกลิ่นของสวรรค์ชัดๆ เธอบินลงไปหวังดมที่ซอกคอ แต่กลับทำให้อัลลีที่รู้สึกรำคาญกับเสียงหึง ตบอย่างแรง หวังให้ตัวก่อกวนตายคามือ ทว่ากลับบินหลบได้แบบฉิวเฉียด และมันทำให้เธอรู้สึกผิดที่ทำให้ชายตรงหน้า ดูไม่ค่อยสบอารมณ์ ตกเย็นเธอยังคงสะกดรอยตามอลิสไปอย่างไม่ลดละโอ้พระเจ้าฉันไม่เคยได้กลิ่นแบบนี้มาก่อนอยากเข้าใกล้คุณใจจะขาดอยู่แล้วฉันอยากดูดเลือดคุณจังเลยอลิสแต่เธอก็ทำได้เพียงสูดดมกลิ่นตัวและเฝ้าดูอยู่ห่างๆชายหนุ่มกำลังนั่งระบายกับเพื่อนถึงแฟนเก่าบางทีเธออาจจะพูดถูกมันอาจไม่ใช่ความผิดเธอก็ได้อีกฝ่ายส่วนทันควันอย่าใจอ่อนเด็ดขาดนะอลิสแกก็รู้อยู่แก่ใจว่าคอเดลทำอะไรกับแกไว้สิ่งเดียวที่ทำได้คือทำใจและก้าวเดินต่อไปข้างหน้าอย่างมีคุณค่า แล้วภาพก็ตัดมาที่อลีเปิดฝักบัวรถทัวร์ตัวเองร้องไห้ให้กับภาพความทรงจำต่างๆที่ผ่านมาเขายังคงทำใจไม่ได้กับการถูกคนที่ตัวเองรักหักหลังราวกับคนโง่คืนนั้นขณะที่ชายหนุ่มกำลังนอนหลับพักผ่อนยุงตัวเมียก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้เธอมาอย่างมีเป้าหมายและอาศัยจังหวะที่เขาไม่สามารถทำร้ายเธอได้มุดเข้าไปในกางเกงเพื่อดื่มเลือดที่หำเพราะคิดว่ามันเป็นหนทางเดียวที่จะแสดงได้ถึงแรงปรารถนาที่อยู่ในใจของเธอฉันมาหาคุณแล้วอัลลีอดใจไม่ไหวแล้วที่จะได้ชิมกล่องน้ำผลไม้ขนาดใหญ่ของคุณกลิ่นนั้นอีกแล้วมันหอมหวานเหลือเกินก่อนบรรจงประกบปากแล้วดูดเลือดของชายที่เธอทวินหาจากนั้นก็บินเข้าไปที่ใบหน้าราวกับว่าเธออยากแสดงความรักด้วยการหอมแต่ก็ทำไม่ได้รู้ไหมอัลลีคุณเป็นผู้ชายที่น่ารักมากสำหรับฉันจริงๆฉันขอเก็บเลือดคุณไว้ตลอดไปได้ไหม
Can I keep you forever?
รุ่งเช้าอัลลีตื่นขึ้นมาพร้อมกับเกาห่ำตัวเองเมื่อถกกางเกงดูจึงรู้ว่ามันเกิดอาการบวมขึ้นจึงเดินทางไปพบแพทย์ด้วยอาการวิตกพยาบาลสาวบอกว่าไม่ต้องกังวลมันอาจบวมเพราะถูกแมลงกัดก็ได้อลิสบอกว่าจะไม่ให้ตัวเองคิดมากได้ยังไงแฟนเก่าผมแอบไปมีชู้แถมล่าสุดเรายังร่วมรักกันโดยไม่ได้สวมถุงยางอีกอีกฝ่ายแจ้งว่าผล เอช ไอ วี Finger Prick หรือผลตรวจโรคเอดส์ได้ผลเลือดเป็นลบซึ่งมันก็ทำให้อลิสรู้สึกสบายใจขึ้นมาบ้าง เมื่อกลับมาถึงบ้านขณะชายหนุ่มนั่งคิดอะไรเลื่อยเปื่อยยุงก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งพร้อมกับคำชมมากมายที่บอกว่าคืนนั้นมันพิเศษสุดๆไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉันแต่ทุกครั้งที่อยู่กับคุณฉันรู้สึกพิเศษจริงๆฉันอยากพบครอบครัวและเพื่อนๆของคุณนะถ้าไม่รังเกียจคุณสามารถทำให้มันเป็นทางการด้วยการพาฉันไปทำความรู้จักกับพวกเขาก็ได้ฉับพลันเหมือนอัลลีจะได้ยินข้อความที่เธอสื่อสารแต่ก็คิดว่าตัวเองคงหูฝาดไปเธอรบเร้าด้วยการบอกว่าตัวเองอยู่ตรงนี้ถ้าคุณได้ยินฉันช่วยหันมาหน่อยได้ไหม อัลลิสที่เริ่มสัมผัสได้ถึงเสียงพูดแผ่วเบาก็ได้หันไปทักทายว่าสวัสดีและพยายามมองหาที่มาของเสียงแต่ยังไม่ทันได้พบคำตอบฮอลกินเพื่อนรักเดินเข้ามาขัดจังหวะและบอกว่ามันใกล้ถึงเวลานัดหมายงานเลี้ยงสังสรรค์แล้วว่าแต่แกกำลังทักทายใครอยู่เหรออีกฝ่ายปฏิเสธและบอกว่าเปล่านี่ก่อนที่ทั้งคู่จะพากันออกไปที่งานโดยที่ยุงก็ยังคงบินตามไปอย่างไม่ลดละอัลลิสกล่าวทักทายเพื่อนทุกคนที่เขาพบเจอท่ามกลางความรู้สึกน้อยใจของยุงสาวคุณมองเห็นทุกคนแต่คุณกลับมองไม่เห็นฉันที่พูดคุยกับคุณมาตลอดแล้วอัลลิสก็บังเอิญเห็นคอเดลแฟนเก่าของเขานั่งอยู่ในหมู่เพื่อนอีกฝ่ายรีบปลีกตัวออกมาทันทีที่เห็นชายตรงหน้าท้ายที่สุดถ่านไฟเก่าก็คลุกกุนเธอดึงร่างชายหนุ่มเข้าไปในห้องหวังปรับความเข้าใจและขอโทษถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดท่ามกลางความสับสนของยุงที่ไม่รู้ว่าหญิงตรงหน้าเป็นใครและกำลังจะพาสุดที่รักของเธอไปไหน เมื่อเข้ามาในห้องดูเหมือนว่าทั้งคู่จะไม่สามารถร่วมรักกันได้เพราะหำของอลิสประสบปัญหากับอาการบวมที่ทำให้เขาขาดความมั่นใจคอเดลเห็นเช่นนั้นจึงอดขำไม่ได้เสียงหัวเราะทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขากลับมาลงรอยอีกครั้งคอเดลจึงถือโอกาสขอโทษในสิ่งที่ตัวเองพลั้งพลาดเธอไม่ได้ต้องการให้มันเกิดขึ้นคุณก็รู้ใช่ไหมอลิสว่าฉันรักคุณมากแค่ไหนก่อนบรรเลงเพลงรักกันอย่างเร่าร้อนยุงหัวใจแทบแตกสลายที่เห็นคนที่เธอรักกำลังมีเพศสัมพันธ์กับแฟนเก่าเธอบินออกมาอย่างไร้จุดหมายคุณไม่มีทางรู้หรอกอลิสว่าฉันรู้สึกยังไงเพราะแม้แต่ตัวฉันคุณยังมองไม่เห็นเลยฉันมันโง่เองแหละเป็นไปได้ยังไงที่ยุงจะตกหลุมรักกับมนุษย์จังหวะเดียวกันอลิสก็สะดุ้งเหมือนกับมีใครพูดกอกหูดูเหมือนเสียงนั้นจะเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆจนเขารู้สึกว่ามีใครบางคนที่อยากจะสื่อสารกับเขาชายหนุ่มถามแฟนสาวว่าเธอเป็นคนพูดหรืออีกฝ่ายปฏิเสธและถามว่าคุณเป็นอะไรอลิสจบเรื่องเซ็กแล้วกลับมานั่งทบทวนอยู่ครู่หนึ่งคอเดลบอกว่ามันไม่แปลกหรอกที่คุณจะยังรู้สึกหวั่นไหวและสับสนเพราะฉันเพิ่งทำให้คุณเสียใจมาหมาดๆดูเหมือนชายหนุ่มจะไม่ได้สนใจเสียงของคนข้างๆกลับพยายามเงี่ยหูฟังเสียงของคนที่อยู่ไกลออกไปแล้วจู่ๆเสียงของยุงที่แอบรักเขาก็ดังขึ้นอีกครั้งเธอจะไม่มีวันรักคุณเท่าที่ฉันรักคุณหรอกอลิสทันทีที่พูดจบชายหนุ่มรู้ดีว่าเขาควรทำอะไรต่อไปเขาออกตามหาเสียงนั้นยังไม่ลังเลวิ่งอย่างไร้จุดหมายโดยไม่รู้ว่าเสียงนั้นอยู่ที่ไหนท้ายที่สุดอลิสก็คิดได้ว่าเหมือนว่าเขาจะเริ่มได้ยินเสียงนี้ครั้งแรกที่สนามบาสเกตบอลก็เลยลองกลับไปตรวจสอบมันเป็นความคิดที่ถูกต้องที่สุดเพราะยุงเพศเมียยังคงรอคอยเขาอยู่ที่นี่เธอกลับมายังสถานที่อย่างนี้เพื่อหวนนึกถึงวันดีๆวันที่เธอได้เจอกับอลิสครั้งแรกกลิ่นเหงื่อของเขายังคงหอมเย้ายวนใจเธอเสมอทันทีที่เห็นคนรักวิ่งเข้ามาหาเธอไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาเริ่มสัมผัสได้ว่าเธอมีตัวตนคุณอยู่ที่นี่ใช่ไหม ผมได้ยินเสียงคุณ คุณเป็นใคร ออกมาหาผมได้ไหม แต่ไม่ว่าอลิสจะเอ่ยถามมากเท่าไหร่กับไร้การปรากฏตัว แล้วจู่ๆก็ดูเหมือนทวยเทพ ท่านทรงเห็นความรักที่เป็นไปได้ยากระหว่างยุงและมนุษย์ เรื่องมหัศจรรย์จึงเกิดขึ้นกับร่างกายของชายหนุ่ม ราวกับได้รับพรจากสวรรค์ เมื่อจู่ๆก็ถูกย่อส่วนให้กลายเป็นยุง ซึ่งก็ทำให้ทั้งคู่ได้พบหน้ากันเป็นครั้งแรก อลิสพูดผ่านใบหน้าที่เต็มไปด้วยความปลาบปลื้ม ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณมีตัวตนอยู่จริง เป็นคุณใช่ไหมที่กัดหำผม อีกฝ่ายเคอะเขิน เธอให้เหตุผลว่าที่ตัวเองทำลงไป เพราะแค่กระหายน้ำเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี อลิสบอกว่าเรื่องนั้นช่างมันเถอะ รู้ไหมว่าผมได้ยินเสียงคุณอยู่ทุกที ผมไม่เข้าใจเรื่องทั้งหมดนี้หรอกนะ ว่ามันคืออะไรกันแน่ ผมรู้เพียงแค่ว่าตอนนี้ ผมรู้สึกรักคุณอย่างไร้เหตุผล ยุงสาวที่กำลังซึ้งจนเกือบจะร้องไห้ พยายามที่จะบอกความรู้สึกในใจกลับไป แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว เมื่อลูกบาสพุ่งมาทับทั้งคู่จนแบนติดพื้น ตายอย่างอนาถไปพร้อมกับความรักที่เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดแทนที่จะได้เริ่มต้นอย่างสวยงาม แล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังเรื่อง THIRSTY หนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่ายุงเป็นสัตว์ที่เราทราบกันดีว่ามันคือพาหะนำโรคมาสู่คน ทั้งยังก่อความรำคาญทั้งกลางวันและกลางคืน แม้ว่ายุงจะมีหัวใจไม่ต่างอะไรกับมนุษย์ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันคือพาหะของโรคไข้เลือดออกที่มักระบาดในช่วงหน้าฝน และยังมีอีกหลายโรคที่มีความร้ายกาจไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นโรคไข้สมองอักเสบโรคเท้าช้างและโรคมาลาเรียที่เกิดจากยุงก้นปล่องเป็นโรคติดต่อที่มักพบในป่าเขตบริเวณชายแดนของประเทศไทยส่วนใหญ่เกิดขึ้นกับผู้ที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติโดยอาการป่วยของโรคนี้คือมีไข้สูงปวดศีรษะหนาวสั่นและทำให้เบื่ออาหารเลวร้ายที่สุดคืออาการหนักขึ้นจนอาจทำให้เกิดภาวะไตวายและเสียชีวิตได้ก็ไม่ต่างอะไรกับชีวิตของอลิสนั่นแหละครับที่โดนยุงกัดจนหำบวมซึ่งมันก็ทำให้เขารู้สึกวิตกกังวลว่ามันอาจเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และทำให้เกิดอาการคันเป็นอย่างมากลำบากต้องไปพบแพทย์ไปหาหมอทำให้เกิดความยากลำบากในการใช้ชีวิตประจำวันมากขึ้นไปอีกอย่างไรก็ตามหากคุณเป็นคนประเภทที่ไม่ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมีหลายวิธีที่ไม่จำเป็นต้องฆ่ามันด้วยการใช้มือตบช็อตไฟฟ้าด้วยไม้ตียุงหรือใช้สารเคมีแต่เราสามารถหันมาเลือกใช้สันติวิธีโดยไม่จำเป็นต้องประหารชีวิตมันก็ได้ไม่ว่าจะเป็นการวางกระเทียมหรือพริกไทยดำตามมุมห้องครัวหรือจุดต่างๆของบ้านจุดเทียนหอมระเหยหรือเทียนอโรมาที่มีสมุนไพรผสมอยู่มากมายเช่นตะไคร้ หรือยูคาลิปตัสซึ่งเป็นกลิ่นที่ยุงไม่ชอบ หรืออีกวิธีหนึ่งคือใช้หลอดไฟสีเหลือง ซึ่งเป็นสีที่ยุงเกลียดก็ได้ครับ เท่านี้ชีวิตของคุณก็จะลดโอกาสการเสียชีวิตจากยุง และไม่ต้องพบเจอเข้ากับบทสรุปท้ายเรื่องที่เกิดขึ้นกับอลิสครับ THIRSTY โกยความหลอนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปได้ หกจุดสอง คะแนนจาก สิบ คะแนนครับ หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้หนังสยองขวัญ ก็อย่าลืมกดติดตามและแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมหลากหลายคอนเทนต์สุดหลอนก่อนใคร ติดตามอัปเดตข่าวสาร และพบปะพูดคุยเรื่องหนังได้ทาง Facebook ลุงเท็ดสปอยหนัง และแฟนเพจ TEDDY TV
Where did he go?
I- I'm right here.
Holy